สองเผายังเหลา เอาสวัสดีครับเหยียบเบรกไว้เด้อเหยียบเบรกไว้ อุ๊บ อ้าววางดำเลยพ่อพ่อเหยียบเบรกไว้วางดำวางเลย โอเค โอ้ทำไมมันเบียดฝั่งนี้จังวะ <coughs> เงิน เอาสเตย์มา สเตย์ ดับเครื่องก่อน <coughs> ตัดติดไหมเหรอ ติดป่ะ เป็นไร เอา อันนี้เอาแบตมาจากไหน <coughs> เออ เต้อยู่ไหนวะ อยู่ไอ้ ซูเปอร์เกตป่ะ ซูเปอร์เกต เอามาสองเลยนะ ไปกับอนนท์ไหมเอาสเตย์หน่อย เดี๋ยวรัดสองอันเลย <coughs> โอ้เบียดฝั่งนี้มากเลย อืมลืมให้เอากุญแจไป เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บค่าค่าพื้นที่ก่อน เอาเก็บค่าพื้นที่ก่อนแล้ว
เนี่ย โอ้ยดูเสียหายไปแล้วนี่ยังไม่แห้งเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ทางไหน
อ่า อ๋ออยู่ทางไหนอยู่ทางบ้านก็รุบ
สายไหน สายไหน
อยู่สายหนึ่งนี่แหละ
ไม่ใช
อ๋อ่
อยู่อยู่สายสองมามาตากสายหนึ่งนี่ต้องเก็บ
มือสุดไป อืม
เก็บค่าตากด้วยนี่
หยุดผ้าตากแล้ว
เออมาจ่ายมา
อืม ตายเขาเก็บแล้วหนูใส่ไปแล้ว
สามขวด ฮะ
เก็บไปสี่ครุแล้ว
นี่
ช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันสี่วันแล้วไม่แห้งหนาเกิน
เอาอันนี้มาใหม่ป่ะ
เตะมาไม่แล้วก็เตรียมเรียนบอลเคลียร์อันนั้นสมุดทองอันนั้นก็จะเคลียร์ตาม
อ๋อตากอะไรสี่วันเนี่ย
เพราะเราไปไม่ได้พี่น้องก็ต้องมาตักด้วยโน
อืม
เอ็นตู้แต่เองปิ้งพื้นแต่เอง
สโลว์ดูเลย
เตะนะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยมันหมักไว้สองวันแล้วสามวันนู่นมือหนู
ดำหมดเลยเนาะ
ช้ำเลยนะ
อืม
นู่บ้านนู่ฟองนู่กลามเขมา
อืมดูอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ตาก ถ้าแค่วันเดียวไม่เป็นไรอันนี้ไปสามวันเลย
อ๋อหมักไว้อ่ะ
หมักไว้โกงหนาเกิน
อ๋อ
มันพลิกไม่ได้
ครับ
จะเสียข้าวทิ้งเลย
อืม
เออคนตาก็บ้านอะเจ้าโอ้
ละโมมเลยตอนเนาะ
อืม
โอ
อีนี่ เอาเรื่องกิมโร
แต่หนานั่นน่ะนะเนาะ
นะแต่เวียโจบานสมิน
อ๋อเอาแล้วนี่ทำไมไม่ใส่พื้นปูนเลย
ไอ้ที่โกยมันได้เต็มที่เลย ก็ เก็บยาก
บ่
ก็เลย เปิดใส่พื้นปูนเลยไอ้โจกรวดนู่นนี่โจนี่นะ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็เวียพอได้
เออ
ไว
นั่นแหละ
แต่อันนี้โอ้ยอันนี้ก็วันนี้วันนี้ก็เก็บฟังนู่นฟังนู่นก็ค่อยขยับไปก็
อืม
อย่ากระบางเฮ้ย
เห็นมาอยู่เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
สามวันสี่วันวันนี้เลยนี่ ธรรมดาเขาเก็บกันไปหมดแล้ว ไม่เคยตากข้าวนานขนาดนี้เลย
อ๋อ แต่แต่ไม่ได้อยู่ในไอ้สามไม่ปัดใช่ไหม เนาะ โอ้วันเดียวไม่ได้แล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปรัดโซ่อีกก็ได้
รัดข้างหน้าก่อนไหม
เอาสเตรัดข้างหน้าได้ อ้อมเลยนะนะ อ้อมจงอามไปเลยใช่ไหม เออล็อกล้อไว้อะ เสียบไปในล้อ เดี๋ยวเอาโซ่รัดข้างหลัง ได้ไหมเราเสียบตรงนี้พอดีเลย ปุ่น แดดร้อนจริงๆ จัดเลยอะ กันไว้ครับ ไปแบบนี้เลยครับนี่ดูโอ้โหล้นข้างหลัง แต่มีโซ่รัดข้างหลังอยู่ครับไม่ต้องกลัว ดึงละ นอนในเกาะตรงไหนอ่ะ อ๋อ ได้ เกาะนี่ นาอยู่ ไม่เป็นไรหรอก อู้แดดร้อนมากเลย จานชายเมาไหมเมื่อคืนเหรอ จานชายเมาไหม
ไม่ได้เมา
นี่ ยะ สองถาดนะ เออ ขับรถอะไรมาส่ง โอ้ <coughs> อู้แดดร้อนมากเลยครับเปี้ยเลยวันนี้ตากข้าวเลยแห้งเร็วแน่นอน เมื่อวานร้อนขนาดนี้ไหม ร้อนไหมเมื่อวาน ขึ้นอีกเออนี่แหละ ได้ไหมเนาะเนี่ย อีก มาแล้ว ดึงมาหน่อยเลย นี่ล็อก ตึงยังนนท์ ตึงแล้วปะ ไปเดี๋ยวไปรัดโซ่ที่บ้านอีก <coughs> ล็อกสองชั้น เฮ้ยผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ฮะผู้หญิงผู้ชาย โอ้ เอาได้บ้าบ้าบ้าค่อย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  อู้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปรัดโซ่ที่บ้านอีกอ่าล็อกหนึ่งครับข้างหลังครับสวัสดีครับผม